และ ทุกท่านนะคะสมาชิก เทศบาลนะคะได้ร่วมขึ้นสู่บนเวทีเพื่อร่วมกล่าวต้อนรับทุกท่านเนื่องจากเป็นพื้นที่และที่สำคัญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการทำงานอย่างหนักหน่วงในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
เรียนท่านชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน พี่น้องประชาชน และผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมร้อยตำรวจตรีดรวิรัตโตอิ่ม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน และร่วมกิจกรรมเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้น ในพื้นที่ลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสองในวันนี้ เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก เป็นหน่วยงานราชการท้องถิ่น อยู่ในพื้นที่อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ทางทิศใต้ของอำเภอพยุหคีรี ห่างจากที่ตั้งอำเภอพยุหคีรีโดยระยะห่างประมาณ ห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร ประกอบด้วย หก ชุมชน ได้แก่ชุมชนวัดพระปรางเหลือง ชุมชนตลาดท่าน้ำอ้อย ชุมชนวัดบ้านบน ชุมชนบ้านเขาไม่เดน ชุมชนหางน้ำหนองแขม ชุมชนบ้านเขาบ่อพับ และเป็นแหล่งที่ตั้งของเมืองโบราณอารยธรรมธรวดี ที่เรียกกันว่าเมืองบน ซึ่งเคยรุ่งเรืองในสมัยธรวดี องค์พระปรางเหลืองของวัดพระปรางเหลือง เป็นสถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนา ซึ่งมีความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสต้นถึงสามครั้ง เป็นสัญลักษณ์แห่งการเคารพบูชาสักการะยึดเหนี่ยวทางจิตใจของพระพุทธศาสนิกชน เกิดความรักความสามัคคีกลมเกลียวกันของประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก ประชาชนส่วนใหญ่ของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก ประกอบอาชีพเกษตรกร เป็นอาชีพหลัก ซึ่งมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน เกิดความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับการเพาะปลูกข้าว มีทุนทางวัฒนธรรม ประเพณี ประวัติศาสตร์ ความเชื่อม ความศรัทธา วัด และหลวงพ่อเกจิดัง ของดีทางธรรมชาติสร้างสรรค์อาหารพื้นถิ่น ปลาร้าที่สร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย สามารถสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มกระตุ้นทางเศรษฐกิจรากฐานท้องถิ่นของชุมชน เป็นซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมในพื้นที่ของชุมชน โดยใช้อัตลักษณ์และความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่มีอยู่สร้างคุณค่ากระตุ้นเศรษฐกิจรากฐานของชุมชนได้เป็นอย่างดี ในโอกาสนี้กระผมขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในที่นี้ปกปักรักษาทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเที่ยวชมชิมแชะแชร์ งานเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นในพื้นที่ลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสองวันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคม ณ วัดพระปรางเหลือง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ อย่างมีความสุขและปลอดภัยทุกท่านขอขอบพระคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิ่มนะครับนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักพร้อมทั้งคณะ ผู้บริหารนะครับในเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักทุกท่านครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านด้านล่างนะครับพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับ
สำหรับบุคคลสำคัญที่อยู่บนเวทีทุกท่านนะคะนี่คือแบบผู้บริหารที่ดูแล ประชาชนในพื้นที่นะคะที่สำคัญก็คือในวันพรุ่งนี้นี่ก็จะมีการจัดงานถวายพระพรนะคะสำหรับสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านได้กล่าวไปนั้นพูดถึงเรื่องของพื้นที่ตรงนี้โดยตรงนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพกิจการต่างๆนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆในชุมชนแล้วเราก็มีจำหน่ายในงานของเราด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่